สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
จักรพรรดิอุดรเมื่อเจียงอี้ได้ยินคำชี้แนะของผู้อาวุโสลึกลับร่างของเขาก็สั่นเทาเพราะความตกใจเขาไม่เคยคิดถึงจักรพรรดิอุดรเลยและเมื่อใดก็ตามที่เขานึกถึงจักรพรรดิอุดรเขาจะวิตกทันที เขาไม่เชื่อเลยว่าจักรพรรดิอุดรจะมาจัดการกับเขาด้วยตัวเองอาหลูได้พูดไว้ก่อนหน้านี้ว่าเขาไม่ควรไปยั่วยุตระกูลหวู่ ตระกูลจ้านและตระกูลอีเนื่องจากจักรพรรดิทั้งสามนั้นเป็นยอดฝีมือเก้าดาวทั้งหมดพวกเขาเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดที่ทวีปยอมรับและพวกเขาอยู่ในระดับเดียวกับอาหลูและด้อยกว่าแค่จักรพรรดิลี้ลับ เหลยป้านเซียนนั้นทรงพลังใช่ไหม ห่วงย้อนเวลาของเขานั้นเกือบทำให้เจียงอี้ถูกสังหารแต่เวลาถูกย้อนกลับโดยที่เหลยป้านเซียนช่วยชีวิตเขาอย่างง่ายดายหากเหลยป้านเซียนเป็นเพียงยอดฝีมือแปดดาวเช่นนั้นยอดฝีมือเก้าดาวจะน่าสะพรึงเพียงใด เจียงอี้ไม่สามารถจินตนาการได้เลยรั่วเซี่ยอยู่ในนิกายสุขาวดีซ่อนเร้นที่อยู่ในเขตแดนหิมะอำมหิตที่อยู่ทางเหนือสุดของทวีปใจของเจียงอี้เต้นแรงอีกครั้งผู้อาวุโสคนนี้เคยช่วยเขามาก่อนและจะไม่หลอกลวงเขา ผู้อาวุโสนั้นทรงพลังมากจนเขาสามารถรู้ได้ว่าจักรพรรดิอุดรกำลังมานอกจากนี้ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่เกรงกลัวต่อจักรพรรดิอุดรเลย มันยิ่งหมายความว่าผู้อาวุโสคงไม่โกหกเจียงอี้รู้เรื่องเกี่ยวกับเขตแดนหิมะอำมหิตเพียงน้อยนิดสถานที่นั้นอยู่ทางเหนือของเขตแดนทั้งสี่ของจักรพรรดิอุดรและมันเป็นส่วนเหนือสุดของปฐพีนี้ สถานที่นั้นถือว่าเชื่อมต่อกับทวีปจักรพรรดิบูรพาแต่พลเมืองของทวีปจักรพรรดิบูรพาไม่ถือว่าที่นั่นเป็นส่วนหนึ่งของทวีปที่แห่งนั้นแทบไม่มีร่องรอยการอยู่อาศัยของมนุษย์เลยและมันยังมีอันตรายอยู่รอบๆที่แห่งนี้ถูกปกคลุมด้วยหิมะที่หนาวเหน็บตลอดปีและอุณหภูมิก็ต่ำมากมันเป็นไปไม่ได้เลยที่คนธรรมดาจะอยู่ที่นั่นได้และจอมยุทธของทวีปก็แทบไม่ค่อยไปที่นั่นเลยไป ผู้อาวุโสลึกลับไม่ได้ส่งข้อความเสียงมาอีกต่อไปและเจียงอี้ก็ไม่กล้าที่จะรีรออะไรอีกเนื่องจากซูรั่วเซี่ยไม่ได้อยู่ในตระกูลหวูแล้วมันคงไม่ฉลาดนักหากเขาจะสู้กับตระกูลหวูต่อ ด้วยความแข็งแกร่งของเขาในตอนนี้ หากเขายังคงอยู่ในทวีปจักรพรรดิบูรพา เขาคงถูกจักรพรรดิอุดรสังหารเข้าจริงๆเหล่าขอบเขตกึ่งเทพนั้นเป็นรากฐานสำคัญของตระกูลที่ยิ่งใหญ่เหล่านั้น และเจียงอี้ได้สังหารขอบเขตกึ่งเทพของตระกูลหมู่ไปถึงห้าคนและทำให้จักรพรรดิอุดรเคลื่อนไหว เห็นได้ชัดว่าตระกูลหมู่ต้องการสังหารเขามากเพียงใด หากยอดฝีมือเก้าดาวต้องการตามล่าเขาจริงๆเขาคงไม่สามารถหนีจากหายนะนี้ไปได้ เจียงอี้ไม่สนใจดวงจิตที่อ่อนแอของเขาและฉีกอากาศเพื่อบินไปทางเหนือ จากนั้นเขาก็หายตัวไปจากยอดเขาเล็กๆทันที ทำให้บริเวณรอบๆนั้นฟื้นคืนสู่ความสงบ สิบห้า นาทีต่อมา มีเสียงแหลมดังมาจากทางทิศตะวันออก เมื่อเสียงนั้นดังก้องขึ้นความรู้สึกนั้นเหมือนกับว่ามีเมฆดำลอยมาจากทางตะวันออกซึ่งปกคลุมไปทั่วฟ้าและดวงดาว กลิ่นอายที่ปรากฏออกมาเหมือนดังเทพปีศาจได้แผ่ซ่านไปทั่ว ทำให้ยอดฝีมือตระกูลหมู่ที่พากันหลบหนีหวั่นเกรงอย่างสุดขั้วหัวใจ อย่างไรก็ตามพวกเขาก็รู้สึกซาบซึ้งใจอย่างรวดเร็วขณะที่รีบคุกเข่าลงและตะโกนว่า คารวะจักรพรรดิอุดร ผู้อาวุโสชุดดำเดินอยู่บนฟ้าจากระยะไกล ใบหน้าของเขาไม่เผยอารมณ์ใดๆและเขากำลังเดินอย่างสบายๆเขาไม่ได้เปิดใช้โล่ศักดิ์สิทธิ์หรือม่านพลังป้องกันใดๆและเดินอยู่บนฟ้าราวกับเดินบนสวนหลังบ้าน เขาไม่ได้มองใครด้านล่างเลยขณะที่ดวงตาของเขากวาดมองไปรอบๆราวกับเห็นได้ทุกสิ่ง ลมดารานับไม่ถ้วนรอบๆบินเข้าหาเขาอย่างรวดเร็ว แต่ลมดาราทั้งหมดก็หายไปเงียบเงียบเมื่อพวกมันมาอยู่ข้างๆเขาซึ่งทำให้เหล่ากองโจรเบื้องล่างพากันหายใจถี่เมื่อเห็นสิ่งนี้หนีจักรพรรดิอุดรยืนเอามือไขว้หลังคิ้วของเขาขมวดเล็กน้อยเด็กนี่เป็นอัจฉริยะจริงๆน่าเสียดายที่ข้าใช้เขาไม่ได้หึ่มเช่นนั้นก็ปล่อยให้หนีไปแล้วกัน เจ้าหนูจงอย่าก้าวเข้ามาในทวีปจักรพรรดิบุรพาอีกในชีวิตนี้ ไม่เช่นนั้นคราวหน้าเจ้าคงไม่ได้โชคดีเช่นนี้ เสด็จปู่ร่างหนึ่งบินขึ้นมาจากค่ายกองโจรหนึ่ง แต่เขาไม่กล้าบินสูงเกินไปเขาบินขึ้นไปบนยอดเขาเล็กๆแล้วคุกเข่าลงสองข้าง จากนั้นก็ตะโกนว่า เสด็จปู่นี่เอ๋อไร้สามารถและเป็นเหตุให้ลุงสูและคนอื่นๆตกตายไป เสด็จปู่โปรดลงโทษสถานหนักแก่ข้าด้วยเถอะขอรับ แม้ว่าท่านต้องการสังหารนี่เอ๋อข้าก็จะไม่มีข้อกังขาใดๆทั้งสิ้น จักรพรรดิอุดรมองไปยังยอดเขาที่หูนี่ซึ่งร่างกายสั่นสะท้านอยู่และใบหน้าเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดที่พ่ายแพ้ จากนั้นริมฝีปากของจักรพรรดิอุดรก็ขยับอย่างไร้อารมณ์และพูดว่า นี่เอ๋อบรรดาพี่น้องเจ้าเจ้าเป็นคนที่ฉลาดที่สุดแต่เจ้ารู้หรือไม่ว่าข้อบกพร่องที่ใหญ่ที่สุดของเจ้าคือสิ่งใด อู่นี่เงยหน้าขึ้นและมองไปยังดวงตาของจักรพรรดิอุดรและพูดว่า เสด็จปู่โปรดสั่งสอนข้าด้วยขอรับความหยิ่งยโส จักรพรรดิอุดรกล่าวอย่างเฉยเมย ความหยิ่งยโสของเจ้าคือข้อบกพร่องที่ใหญ่ที่สุด เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นนายน้อยตระกูลหวูที่มีความสามารถพิเศษและเป็นนายน้อยอันดับหนึ่งของปฐพี ดังนั้นเจ้าจึงดูถูกทุกคนโลกอันกว้างใหญ่นี้มีอัจฉริยะอยู่มากมาย เจ้าต้องไม่ดูถูกผู้ใดและเรียนรู้ที่จะเคารพศัตรู เพียงแค่เคารพศัตรูทุกคนเท่านั้น เจ้าถึงจะเอาชนะพวกเขาได้ เจ้ามีพื้นเพที่ดีกว่าคนส่วนใหญ่ก็จริง แต่ภูมิหลังของคนคนหนึ่งนั้นไม่ได้สำคัญอะไรมากนัก จักรพรรดิลี้ลับมาจากตระกูลเล็กๆในทวีปเล็กๆแต่เขายังสามารถไปยังจุดสูงสุดของทวีปได้ ดังนั้นเจ้าต้องลืมภูมิหลังของตัวเองซะเพื่อการพัฒนาอย่างแท้จริง โลกนี้มีผู้คนมากมายที่ต้องการทิ้งรอยประทับไว้ในแม่น้ำสายยาวของประวัติศาสตร์ หากเจ้าไม่พยายามมากพอเจ้าจะกลายเป็นหินที่เป็นบันไดสำหรับผู้อื่นและจะกลายเป็นที่น่าขันไปอีกหมื่นปี เมื่อเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วจงเข้าสู่สันโดษและกลับออกมาเมื่อเจ้าถึงขอบเขตกึ่งเทพแล้วเท่านั้น หากเจ้าไม่สามารถเอาชนะเจียงอี้ได้ เจ้าจะไม่มีวันได้เป็นราชาอุดรหรือจักรพรรดิอุดรเลยในชีวิตนี้ จักรพรรดิอุดรจ้องมองหวูนี่อย่างลึกซึ้งหลังจากที่เขาพูดจบจากนั้นเขาก็หันหลังและบินกลับไปยังเมืองจักรพรรดิอุดรด้วยความเร็วที่สูงจนคนส่วนใหญ่แทบมองไม่ทัน ยอดฝีมือทั้งหมดของตระกูลหวูเองก็ตะโกนออกมาพร้อมกันว่าส่งเสด็จท่านจักรพรรดิอุดร นี่เอ๋อจะน้อมฟังคำสั่งของเสด็จปู่ หวูนี่โค้งคำนับอยู่บนยอดเขาอยู่นานโดยที่ไม่ลุกขึ้นมา ใบหน้าของเขาค่อยๆสงบลงและในที่สุดเขาก็ยืนขึ้นหลังจากที่ผ่านไปสิบห้านาที เขามองขึ้นไปบนฟ้าและตะโกนว่า เจียงอี้ข้าหวูนี่ผู้นี้ขอให้สัตย์สาบานว่าหากข้าไม่สามารถฆ่าเจ้าได้ในชีวิตนี้ ข้าจะไม่มีวันแข่งขันเพื่อเป็นราชาอุดรเด็ดขาด ยอดฝีมือของตระกูลหวูหลายคนที่บินผ่านมาได้ยินเสียงของหวูนี่และพวกเขาต่างก็ประหลาดใจ อูนี่กำลังบังคับให้ตัวเองไปอยู่ในมุมโดยบอกว่าเขาจะไม่รับตำแหน่งราชาอุดรแม้ว่าเขาจะได้รับข้อเสนอ นอกจากเขาจะฆ่าเจียงอี้ได้ เหตุการณ์ที่ภูเขาเจดีย์พระเถระได้แพร่กระจายไปทั่วในเวลาเพียงสามวัน เหตุการณ์นี้ใหญ่โตมากและไม่มีใครสามารถปกปิดได้ ยอดฝีมือกึ่งเทพทั้งห้ารวมถึงลูกพี่ลูกน้องของราชาเหนือและยอดฝีมือที่มีชื่อเสียงของทวีป อู่สู ล้วนถูกเจียงอี้แผ่เผาจนกลายเป็นเถ้าถ่านไป จากกองโจรกว่า สามหมื่น คนเหลือเพียง สามพัน คนเท่านั้นที่รอดชีวิตมาได้ เจียงอี้ไล่ล่าแม้กระทั่งยอดฝีมือขอบเขตเทียนจุนขั้นสูงสุดจากตระกูลบูหลายสิบคนและแผ่เผาพื้นที่หลายพันกิโลบนภูเขาเจดีย์พระเถระที่สำคัญที่สุดคือจักรพรรดิอุดรได้เดินทางมาด้วยตัวเอง ผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของตระกูลแห่งทวีปจักรพรรดิบูรพานั้นไม่เคยออกมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องเช่นนี้และประมุขตระกูลจะเป็นคนคอยจัดการ พวกเขาจะไม่ปรากฏตัวขึ้นในสถานการณ์ปกติ เว้นแต่จะเกี่ยวข้องกับความอยู่รอดของตระกูล เจียงอี้ที่ต่ำช้านั้นได้บังคับให้จักรพรรดิอุดรต้องเคลื่อนไหวจริงๆ ตระกูลหวูมีขอบเขตกึ่งเทพกี่คนกัน ไม่มีผู้ใดรู้แม้แต่แปดตระกูลจักรพรรดิอื่นๆเองก็รู้เพียงแค่ตัวเลขคร่าวๆอย่างไรก็ตามด้วยการที่ขอบเขตกึ่งเทพทั้งห้าสูญเสียไป มันก็สะเทือนตระกูลหวูไปมากแล้วซึ่งจะทำให้พวกเขาต้องทนทุกข์ทรมานไปอย่างน้อยหลายทศวรรษทวีปนี้อยู่ในความขัดแย้งอย่างต่อเนื่องและหลายภูมิภาคและเมืองต่างอยู่ในสงครามไม่รู้จบในช่วงเวลานี้ สองตระกูลใหญ่อยู่ในสงครามกลางทวีปและเมืองหลายร้อยเมืองถูกปิดล้อมแต่ไม่มีขอบเขตกึ่งเทพใดๆที่พินาศในการต่อสู้ผ่านมาหลายปีแล้วนับแต่ที่มีการประกาศการตายของขอบเขตกึ่งเทพในทวีปและคราวนี้ พวกเขาตกตายไปห้าคนจริงๆชื่อของเจียงอี้ได้กลายเป็นหัวข้อสนทนายอดนิยมบางคนก็เกลียดชังเขามากจนไม่สามารถลืมเขาได้ แต่บางคนก็เลื่อมใสเขามากแน่นอนว่าเจียงอี้ได้เข้าสู่เกาะแห่งบาปและแปดในสิบส่วนของพลเมืองของทวีปนี้จะปฏิบัติต่อเขาในฐานะที่เขาเป็นสายลับของเกาะแห่งบาป ไม่จำเป็นต้องพูดว่าเจียงอี้ได้กดหูนี่และเขาได้กลายเป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งของทวีปโดยไม่มีข้อกังขา ไม่สำคัญหรอกว่าเจียงอี้จะลงมืออย่างไรแต่เขาได้ทำมันไปแล้วนี่คือความสามารถของเขาขอบเขตพลังของเขานั้นไม่สำคัญหากแม้แต่ขอบเขตชูติ่งสามารถสังหารจักรพรรดิอุดรได้มันก็จะเป็นความสามารถของเขาเช่นกัน พลเมืองของทวีปมีความคาดหวังมากขึ้นและตอนนี้จักรพรรดิอุดรได้เคลื่อนไหวแล้วเขาจะไม่มีวันกลับสู่สนามรบโดยไม่มีเหตุผลใดๆหนึ่งในยอดฝีมือที่น่าเกรงขามที่สุดในทวีปจะสามารถสังหารเจียงอี้คนทรยศได้หรือไม่ ผู้คนมากมายต่างตั้งตารอมัน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ